จุดกางเต็นท์ Watthana Mountain Camp เลี้ยวขวา ไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็เป็นทางลูกรังนะครับ รถเล็กรถใหญ่มาได้ ตอนนี้ก็เรามาอยู่ในช่วง ต้นฝนเลยนะครับฤดูฝนนะเดือนมิถุนา ก็เริ่มเขียวๆกันแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะเจอฝนกันไหมครับวันนี้ณตอนนี้สองโมงนี่แดดเปรี้ยงเลยนะครับ แดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยง เดี๋ยวไปดูลานกัน Watthana Mountain Camp นี่คือถนน ที่เกิดขึ้นมาถึงแคมป์นะฮะ ก็จะชันๆขึ้นมานี่ก็คือจุดลงทะเบียนขวามือ มีรถเข็นให้พร้อม แล้วก็มองไปซ้ายมือ ก็เป็นห้องน้ำจุดที่หนึ่งตรงกับที่จอดรถนะฮะ แล้วก็โซนที่ผมเลือกกางเต็นท์ก็คือโซนด้านนี้นะครับจะมีหนึ่งชั้น สองชั้นสามชั้นคือรถขับขึ้นไปได้เลยนะครับจะคาแคมป์ ก็ได้เลยจอดข้างบนได้เลย เดี๋ยว พาไปดูด้านบนสระน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน นี่เราอยู่ชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งที่ผมจะกาง ชั้นที่สอง แล้วก็มีขึ้นไปอีกแล้วก็เป็นสระน้ำนะครับสระน้ำอยู่ข้างบน เดี๋ยวให้แดดร่มกว่านี้เดี๋ยวจะพาไปดูสระน้ำนะครับ ให้มาดูวิวชั้นที่หนึ่งก่อน ว่าจุดที่ผมกางมองออกไปจะเห็นวิวประมาณไหน นู่นนะครับ โล่งๆเลย น่าจะเป็นเขาใหญ่นะฮะ เปิดเต็นท์มา ก็วิวนี้เลย พอดีเจ้าของลานเมื่อกี้ไปคุยกับเขาเขาบอกฝนทิ้งช่วงไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับไม่ตกเลย แต่ดูพยากรณ์อากาศณวันเสาร์นี้เดือนมิถุนา มีฝนแค่สิบเปอร์เซ็นต์ครับคืนนี้เราก็อาจจะรอดนั่งดูบอลกันสบาย โอเคขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ พอครับกางเต็นท์เดียว พอเลยครับ สามทุ่มนั่งนั่งคุยกันอยู่แล้วคุยหลับเหมือนแบบเหมือนถอดถ่านออกอะ Watthana Mountain View นะครับ ที่อำเภอปากช่องใกล้ๆเขาใหญ่นะครับ นอกจากมีลานกางเต็นท์แล้วก็มีสระน้ำใหญ่ๆขนาดนี้แต่ไม่แนะนำนะครับให้เด็กลงเล่นคนเดียวตามลำพังนะครับเพราะว่าน้ำลึกมากนะครับอันนี้ตรงตรงผมยืนตรงใกล้ๆบันไดนี่คือยังมีแท่นแท่นปูนอยู่ด้านล่างให้ยืนได้แต่ถ้าลงไปเรื่อยๆลึกเลยครับและพื้นก็ไม่ไม่ได้ slope อะไรด้วยอันตรายนะครับสำหรับเด็กๆที่จะมาเล่นน้ำ ผู้ปกครองต้อง ระวังมากๆก็ ถือว่าเป็นลานเป็นลานกางเต็นท์ ที่คุ้มค่านะครับวิวสวยเขาใกล้เขาไกลเห็น ชัด ลมดีลมแรงตลอดทั้งวันนะครับนี่ก็เป็นเดือนมิถุนาแต่โชคดีครับมาไม่เจอฝนก็เลย เห็นป่าเขียวๆชุ่มชื้น แล้วก็บรรยากาศหน้าฝน มาเที่ยวได้เลยครับ ที่ปากช่อง Mountain View วัฒนา เต็นท์ขวานี่เต็นท์ผมนะครับ ส่วนเต็นท์ซ้ายนี่เต็นท์คุณเปียกับพี่ปุ้ยวันนี้นอนด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือ จุดกองอำนวยการ <laughs> นู่นนะครับวิว วิวเมือง ตอนกลางคืน ดาวบนดิน อากาศลมดีมากครับ พยากรณ์อากาศว่าไม่มีฝน ครับเพื่อนๆนี่ก็เช้าอีกวันนะครับ ก็เลย มาเข้าห้องน้ำแล้วก็จะพาเพื่อนๆดู ภาพรวมของลานนะฮะ อันนู้นเป็นจุดลงทะเบียนที่เราขึ้นมากับ ใกล้กับลานจอดรถเลยนะฮะ แล้วเราก็เดิน ไปทางนี้เพื่อไปกางเต็นท์ ตรงนี้เป็นจุดผมเรียกว่าจุดที่หนึ่งแล้วกันกางเต็นท์เนินภูเขาที่หนึ่ง แล้วก็มีเนินตรงนี้ที่สองนะครับ เป็นเวิร์กเล็กๆก็ได้สองสามเต็นท์ ตรงเนินที่หนึ่งนั้นแบ่งเป็น สามชั้น ก็ได้ได้ชั้นละ สี่ห้าเต็นท์ได้อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีด้านล่างอีกเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูด้านล่างอีก นี่คือบรรยากาศ ลานวัฒนา ปากช่องนะครับ นี่เราก็เดินลงจากสระน้ำนะครับ อากาศรวมๆตอนเย็นตอนมืดถึงเช้านี่ก็ เย็นดีครับ นอนหลับสบายพัดลมหนึ่งตัวก็ ถึงก็ห่มผ้าเหมือนกัน ก็ได้เวลาเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคที่นี่ ร้านเปิดใหม่ก็จะได้ปีแล้วมั้งใช่ป่ะพี่เบียร์ นะ มีมีคนรีวิวไปแล้วก็หลายคนแล้วก็เกือบปีแล้ว ก็ถือว่าลานหญ้าเขียว นุ่มลมเย็นตลอดทั้งวัน ฤดูฝนมาไม่เจอฝน โอเคค่าใช้จ่ายก็หัวละสองร้อยบาทมีสระน้ำให้เล่นนะฮะ ห้องน้ำมีโซนเดียวฝั่งเดียวเป็นลานเล็กๆขนาดย่อมๆนะฮะก็ไม่น่าเกินสัก รวมพื้นที่ไม่น่าเกินยี่สิบหลัง ต่อเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ ถือว่าตอนเช้า กลางคืนเย็น ต่อจากนี้นะฤดูฝนถึงฤดูหนาวเย็นแต่กลางวันก็เหมือนเดิมครับที่นี่ต้นไม้น้อยก็ แดดเปรี้ยง ก็วางแผนกันมากางดีๆครับ ว่าจะมากางตอนช่วงสี่โมงเย็นหรือมาจองพื้นที่ก่อนแล้วออกไปเที่ยว ก็ได้แล้วค่อยมากาง ส่วนน้ำก็ทางลานบอกว่าจะมี สระเด็ก แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้สระใหญ่ก็เล่นชุ่มฉ่ำลึก เด็กๆมาก็อันตรายนะครับ ผู้ใหญ่ต้องดูแล โอเค เดี๋ยวยังไง ผม ก็ต้องขอตัวกลับไปก่อน ไม่ได้กางเต็นท์เลยตลอด ห้าหก เดือนฤดูร้อนไม่ได้ออกเลย ยังไงฝากช่องโจ้คิดจะเที่ยว กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้าจะไปกางเต็นท์ที่ไหน บ๊ายบายครับ